วันนี้มีเคสสยองที่เกิดขึ้นจริง มันไม่ใช่สยอง มันน่าขนลุก เออเดี๋ยวเล่าเลยแล้วกัน แวะมาเล่าเรื่องนี้กัน คือมันเพิ่งเป็นเหมือนกึ่งกึ่งไวรัลในอินเทอร์เน็ตตอนนี้เนาะ เพราะว่าคดีมันยังคง go on อยู่ มันยังคงต่อเนื่องอยู่ เรื่องที่จะเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่รักคู่หนึ่งละกัน จะให้ชื่อเรื่องว่าจีเซลโดมินิกคู่รักในอุดมคติ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มันมีหนุ่มสาวชาวฝรั่งเศสคู่หนึ่งแล้วกัน ชื่อว่าจีเซลแล้วก็โดมินิกทั้งสองคนเนี้ยได้พบรักกันครั้งแรกเลยที่กรุงปารีสในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เนาะในวัยที่ทั้งคู่อายุประมาณ สิบแปด ปี ในความทรงจำของจีเซลโดมินิกเป็นหนุ่มน้อยที่แบบว่าโหหล่อมาก ผมยาวหน้ายุโรปทั้งคู่เลยกลายเป็นคู่รักกันแบบ perfect มากๆ ทั้งคู่ต่าง support กันอะไรกัน ตัวผู้ชายมาในฐานะที่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ตัวจีเซลฐานะดีนะก็เลยกลายเป็นจีเซลคอยประคบประหงมช่วยเหลือเรื่องการเงินตัวโดมินิกมาตลอด ช่วยกันก่อร่างสร้างตัวครอบครัวได้อย่างดีเยี่ยมเลย จนหลังจากเวลาที่พวกเขาเริ่มคบกันได้ประมาณ สอง ปี พวกเขาก็รักกันมากตัดสินใจแต่งงานกันเลยพอแต่งงานกันได้ทั้งคู่มีลูกด้วยกันทั้งหมด สาม คน โดยเป็นผู้หญิงหนึ่งคนและผู้ชายสองคนนะจีเซลเคยให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตเขาเลยโดมินิกเป็นสามีที่แบบรักและใส่ใจภรรยามาก ทุกคนรอบตัวมักจะพูดเสมอว่าโดมินิกเนี่ยคือสามีในอุดมคติเออแล้วเขาทั้งคู่คือแบบคู่รักในอุดมคติเลย ขอเล่าก่อนละกันว่าโดมินิกเขาทำงานแรกๆเริ่มต้นด้วยการทำงานธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ต่อมาเขาได้ถูกบรรจุเป็นพนักงานโรงไฟฟ้าของฝรั่งเศสทำให้เขาต้องคอยพาจีเซลและลูกๆย้ายไปอยู่เมืองเล็กๆ ย้ายตามงานนะเนาะชื่อว่ามาซองเป็นเมืองทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ทั้งสองคนก็ทำมาหากินไปเรื่อยๆก่อร่างสร้างตัวจนถึงวัยที่ทั้งคู่อ่ะเกษียณพอทั้งสองคนเกษียณอ่ะก็หันมาใช้ชีวิตแบบความสุขเรียบง่าย พวกเขามีบ้านที่กว้างขวาง มีสวนมีสระว่ายน้ำมีลูกๆที่น่ารักคอยพาหลานๆมาเยี่ยมเยียนมาจัดปาร์ตี้อบอุ่นในบ้านเป็นประจำมันทำให้ทุกคนมองเงี้ยโอ้โหครอบครัวนี้มันแบบสมบูรณ์อ่ะอุดมคติมากๆเลยเพื่อนบ้านก็คอยชมอิจฉาว่าแบบหูสองสามีภรรยาคู่นี้นะแบบอะไรก็ดีไปหมดน่ารักน่าชัง จนจีเซลเคยให้สัมภาษณ์อีกแล้วว่าชีวิตแบบเนี้ยมันแบบ complete แล้วอะชีวิตเธอไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้วเว้ยจนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ ในช่วงที่ทั้งคู่เกษียณแล้วเนาะตอนอายุ หกสิบเจ็ด ปี มันมีวันหนึ่งที่จีเซลไปเยี่ยมลูกสาวที่บ้านของของของลูกสาวเธอเนาะก็เลยได้ขอให้โดมินิกขับรถมารับหน่อย แล้วพอโดมินิกมารับอะสีหน้าของโดมินิกมันกลับซีดเหมือนแบบเหมือนกังวลเลยสักอย่างเออมันทำให้ตัวผู้หญิงอ่ะตัวจีเซลเป็นห่วงมากเว้ยเป็นห่วงในตัวโดมินิกมากเลยว่าเฮ้ยเธอเป็นไรทำไมเธอแบบมีสีหน้าแบบนั้นล่ะทั้งที่ปกติโดมินิกเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวที่พึ่งพาได้มากๆแต่วันนี้ดูลักษณะสีหน้าซีดเผือกมากอะไรมากพอหลังจากไปเยี่ยมบ้านลูกสาวเสร็จอะไรเสร็จกลับมาบ้านตัวจีเซลก็เลยได้คุยโดมินิกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยตัวโดมินิกก็ร้องไห้เลยเว้ยบอกว่าตัวเขาอ่ะได้ทำสิ่งที่โง่เง่าลงไปตัวภรรยาก็งงว่าเอาเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นยังไงโดมินิกคือโดมินิกก็เลยเล่าให้ฟังว่าตัวเขาวันเนี้ยวันที่มารับภรรยาไปหาจากบ้านลูกเนี่ยเขาว่าถูกจับ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งเพราะว่าเขาดันไปแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงสามคนพอเขาทำอย่างนั้นอ่ะเขาโดนจับใช่ปะมันก็เป็นคดีคงคดีความตำรวจก็ต้องมาบุกค้นที่บ้านเนาะเพื่อจะแบบทำการลบหลักฐานยึดหลักฐานกล้องถ่ายรูปมือถือคอมพิวเตอร์อะไรทั้งหมดไปตรวจสอบตัวจีเซลตกใจมากเว้ยว่าเฮ้ยทำไมสามีถึงทำแบบนั้นน่ะคือเนี่ยไอการแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงอ่ะมันไม่ใช่นิสัยของสามีเขาเลยนะคือห้าสิบปีที่รู้จักกันมาอยู่กินกันมาสามีไม่เคยมีพฤติกรรมที่แบบไม่เหมาะสมเลยอ่ะไม่เคยแม้แต่จะถ่ายรูปผู้หญิงคนอื่นด้วยซ้ำอ่ะมันกลายเป็นว่าตัวเธอก็เลยแบบให้อภัยสามีได้อย่างง่ายนะแบบเอออย่าทำอีกนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวภรรยาตัวสามีเขาก็ให้สัญญานะว่าเออจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยเหมือนพลั้งใจไปอะไรเงี้ยจนกระทั่งวันเวลาผ่านไปได้สองเดือนตำรวจได้ทำการขอเชิญจีเซลไปพบเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวโดมินิกเนาะมันแปลกมากอันฟังดูแปลกมากนะคือโดมินิกโดนจับเรื่องถ่ายกระโปรงผู้หญิงใช่ปะการยึดยึดหลักถงหลักฐานอะไรไปจะสัมภาษณ์ก็ต้องสัมภาษณ์โดมินิกดีว่าทำไมถึงทำแบบนั้นเคยทำมาแล้วกี่ครั้งอะไรเงี้ยแต่ตำรวจกลับเรียกจีเซลเขาไปคุยเว้ยจีเซลก็โอเคตกลงมาตามนัดพอมาถึงที่สถานีตำรวจเนาะสิ่งที่ตำรวจถามเกี่ยวกับจีเซลก็คือว่าชีวิตเซ็กพวกคุณสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างจีเซลก็งงเว้ยว่าถามทำไมวะแต่ว่าเรื่องก็ให้ความร่วมมือตำรวจเนาะก็ตอบไปตามความเป็นจริงว่าก็ปกตินะคะเราก็มีเซ็กธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบหวือหวาตื่นเต้นผาดโผนหรืออะไรเลยคือเวลาเธอบอกว่าตัวเธอไม่อยากทำอะไรอะที่มันแบบพิสดารมากอะตัวสามีก็ยินดีแล้วก็ไม่บังคับด้วยทางตำรวจก็เลยถามต่อว่าพวกคุณอะเคยมีเพศสัมพันธ์แบบ swinging ไหมหรือแบบมากกว่าคู่มากกว่าสองคนอะเออเช่นการมีสามคนสี่คนอะไรเงี้ยตัวจีเซลบอกไม่เคยนะแต่ว่ามีเมื่อนานมาละตัวฝั่งผู้ชายหรือดีโดมินิกเนี่ยเคยพูดเปรยๆว่าแบบอยากลองอยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวจีเซลบอกเธอรับไม่ได้ที่จะต้องนอนกับคนอื่นที่ไม่ใช่สามีเธอมันก็เลยไม่เคยเกิดขึ้นซึ่งโดมินิกก็แบบไม่เคยพูดเรื่องนี้อีกเลยอะไรเงี้ยตัวจีเซลก็บอกว่าอืมแล้วตัวเธอก็ไม่เคยนอกใจสามีนะเธอเป็นคนรักเดียวใจเดียวตลอดห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอไม่เคยนอนกับผู้ชายคนไหนเลยแม้แต่คนเดียวซึ่งพอตำรวจได้ยินเนี่ยตำรวจเครียดเลยเว้ยตำรวจกุมขมับทำท่าทีแบบอ่าหนักใจอ่ะคือซีเรียสเลยคือเครียดจัดเลยตำรวจก็จะเอาเดินไปหยิบหลักฐานมาชุดหนึ่งมันเป็นรูปถ่ายจำนวนหนึ่งนะพอตำรวจเอาให้ตัวจีเซลดูพอจีเซลเห็นหลักฐานเนี่ยจีเซลช็อกเลยเว้ยคือรูปหลักฐานปึ้งหนึ่งเลยอะที่ตำรวจเอามาให้อะมันเป็นรูปของจีเซลอะที่กำลังนอนแก้ผ้าอยู่บนเตียงเว้ยและเตียงนั้นก็คือเตียงในห้องนอนของเธอเองด้วยนะแต่ผู้ชายที่มาถ่ายกับเธอบนเตียงข้างๆมันไม่ใช่โดมินิกหรือสามีเธอเว้ยมันกลับเป็นใครก็ไม่รู้อะคือแต่ละรูปก็ผู้ชายคนนึงแต่รูปก็ผู้ชายคนนึงแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามรูปเลยซึ่งคนพวกนี้คือใครก็ไม่รู้เว้ยตัวจีเซลไม่รู้จักเลยคือเธอจำไม่ได้ซ้ำว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้สักครั้งในชีวิตเธอที่ว่าเธอนอนแก้ผ้าบนเตียงแล้วมีผู้ชายมานอนข้างๆเออเธอแบบเคยไปทำแบบนี้ตอนไหนวะแบบไม่รู้เลยอะตำรวจก็เลยทำการเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังว่าหลังจากทำการยึดคอมพิวเตอร์ของโดมินิกมาตรวจสอบในคดีถ่ายรูปใต้กระโปรงใช่ปะก็ไปพบ ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์อันหนึ่งละกันที่ซ่อนเอาไว้ใต้ เครื่องปริ้นพอตัวตำรวจเอาแฟลชไดรฟ์นั้นมาลองเปิดดูก็เจอโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่า abuse abuse ที่แปลว่าทำร้ายหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรลงโทษอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในโฟลเดอร์ abuse มันมีไฟล์ภาพและคลิปอยู่ประมาณ สี่พัน ไฟล์ทางตำรวจก็เลยนั่งไล่เปิดไล่เช็คไล่ดูเว้ยสรุปกลายเป็นว่าทั้งหมดในนั้นน่ะมันเป็นภาพและคลิปของจีเซลที่นอนหลับกับผู้ชายไม่ซ้ำหน้ากันเลยเว้ยและทั้งหมด สี่พัน ไฟล์อ่ะนึกภาพดิ สี่พัน ไฟล์อ่ะคือแล้วไฟล์อ่ะมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งระยะเวลาทั้งหมดมันคือเกือบสิบปีเลยนะเว้ยแล้วทุกคลิปทุกภาพทุกวิดีโออ่ะจีเซลไม่เคยมีสติเลยตำรวจก็เลยเชื่อว่าตัวจีเซลถูกวางยาเว้ยและเนี่ยคือสาเหตุที่ตัวเธอถูกเรียกมาวันนี้ตำรวจก็เล่าต่อว่าโดมินิกอ่ะในในประวัติการท่องเว็บไซต์ของโดมินิกนะคือโดมินิกอ่ะได้เข้าเว็บไซต์แชทออนไลน์เว็บหนึ่งของฝรั่งเศสละกันซึ่งถ้าอย่างบ้านเราก็อาจจะเป็น Tinder อะไรเงี้ยเออแต่ของฝรั่งเศสนะชื่อว่าโคโค่ซึ่งปัจจุบันเว็บไซต์ได้ถูกปิดไปแล้วนะโดมินิกเนี่ยได้เข้าไปในเว็บโคโค่เว้ยแล้วก็ตั้งห้องแชทชื่อว่าโดยที่เธอไม่รู้ตัวแล้วก็ทำการโพสต์ภาพจีเซลหรือภรรยานอนหมดสติอยู่บนเตียงเว้ยคือกำลังแก้ผ้านอนบนเตียงด้วยนะแล้วเขียนเชิญชวนในในโพสต์นั้นนะว่าถ้าคุณชอบการข่มขืนนี่คือภรรยาผมเองใครจะทำอะไรกับเธอก็ได้กลายเป็นว่าในโพสต์นั้นอะแตกคือเลยเว้ยมีผู้ชายเขาแบบโอ้ยสนใจยื่นใบเสนอขอคอมขอที่อยู่ขอความร่วมมือแบบกลายเป็นว่าโดมินิกอะค่อยๆนัดผู้ชายทีละคนทีละคนทีละคนเว้ยแล้ววิธีการของโดมินิกก็คือพอเริ่มกินมื้อเย็นกันใช่ปะโดมินิกจะแอบใส่ยานอนหลับลงไปในซุปหรือเครื่องดื่มให้จีเซลกินพอจีเซลหลับปุ๊บก็จะถึงเวลาที่ผู้ชายคนที่นัดไว้มาถึงพอพอมาถึงตัวจีเซลที่หลับสนิทจากยานอนหลับก็จะถูกข่มขืนเว้ยโดยผู้ชายคนที่โดมินิกนัดมาแล้วระหว่างที่ข่มขืนนะโดมินิกก็จะนั่งดูแล้วก็อัดคลิปเก็บไว้เว้ยหรือบางครั้งหนักๆคือตัวโดมินิกเข้าไปร่วมแจมด้วยเออนั่นแหละซึ่งในโฟลเดอร์ abuse ที่บอก สี่พัน ไฟล์โดมินิกทำการตั้งชื่อไฟล์อย่างชัดเจนเลยเว้ยเป็นวันที่และก็ชื่อคนที่มาประพฤติไม่ดีกับภรรยาเขาอะเช่นแบบวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ ชื่อมาร์คซาโดแล้วก็วงเล็บครั้งที่ห้าคือไอ้มาร์คซาโดเนี่ยไม่ได้ทำครั้งแรกนะทำมาห้าครั้งมันทำให้ส่วนใหญ่ตำรวจสามารถระบุคนร้ายในคดีนี้ได้เว้ยพอตำรวจลองนั่งจัดการโฟลเดอร์จัดการไฟล์ทั้งหมดเลยไอ้ สี่พัน ไฟล์หรือสิบปีนั้นอะกลายเป็นว่ามีผู้ชายที่วนเวียนเข้ามาข่มขืนภรรยาของโดมินิกหรือจีเซลเจ็ดสิบสองคนซึ่งจากการตรวจสอบกลายเป็นว่าจีเซลถูกวางยาข่มขืนอย่างน้อยเก้าสิบสองครั้งและถูกข่มขืนผู้ชายเจ็ดสิบสองคนและที่ตำรวจสามารถระบุตัวตนได้นะคือห้าสิบคนยังไม่สามารถระบุตัวตนได้อีกยี่สิบสองคนตำรวจก็ทำการรวบรวมข้อมูลของคนที่มาทำการข่มขืนจีเซลทั้งหมดเนาะก็ได้ข้อมูลว่ากลุ่มคนที่มาทำการทั้งหมดเนี่ยเออทำไม่ดีไม่ร้ายกับตัวจีเซลคือมีช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบหกถึงเจ็ดสิบสาม ปีเว้ยและผู้ชายทั้งหมดอาศัยอยู่รอบเมืองมาซองหรือก็คือไม่ไกลบ้านพวกเขาเท่าไหร่แล้วก็ผู้ชายที่มาข่มขืนตัวจีเซลเนี่ยจะมีสาขาอาชีพต่างกันมากตั้งแต่อดีตตำรวจผู้คุมเรือนจำช่างไฟนักข่าวข้าราชการทหารพยาบาลสมาชิกสภาเทศบาลคนขับรถบรรทุกแบบ มีทุกสายอาชีพหนักสุดเลยพนักงานดับเพลิงมาข่มขืนเธอทั้งชุดดับเพลิงเนี่ยเออมันเลยกลายว่าผู้ชายคนที่มาข่มขืนเธอก็จะบอกว่าโรคจิตก็ก็โรคจิตแหละเออแต่ว่ามันคือคนธรรมดาที่เรามองเห็นได้ทั่วไปเออมันไม่ใช่แบบโรคจิตเฉพาะเจาะจงขนาดนั้นอะซึ่งทุกคนแบบบางคนแบบทำงานสุจริตบางคนแต่งงานมีลูกเราด้วยซ้ำอะตำรวจก็เลยต้องมานั่งเช็คประวัติของผู้ชายทั้งเจ็ดสิบสองคนเนาะคือห้าสิบคนที่หาได้กลายเป็นว่าห้าสิบคนนั้นอะทุกคนคือแบบทำงานสุจริตใช้ชีวิตขาวสะอาดมากจะมีเพียงแค่ สองถึงสาม คนจากห้าสิบคนนะที่มีประวัติอาชญากรรมแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่ด้วยมันเลยกลายเป็นว่าคนธรรมดาก็ก็มีด้านมืดแบบนี้ได้อะไรเงี้ยในบรรดาผู้ชายทั้งหมดนะที่มาทำการไม่ดีไม่ร้ายกับเธอทั้งห้าสิบคนหรือเจ็ดสิบสองคนเนี่ยมันมีเพียงแค่คนเดียวเว้ยที่ตัวจีเซลรู้จักคือผู้ชายคนเนี้ยเขาอยู่เมืองเดียวแบบในเมืองเดียวกับเธอแหละเป็นผู้ชายที่คอยจะแวะเวียนมาหาสามีของเธอหรือโดมินิกเพื่อจะปรึกษาเรื่องจักรยานเรื่องอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเป็นคนสุภาพมากคือพอเวลาตัวผู้ชายคนนี้เจอจีเซลที่ข้างนอกเจอตามร้านเบเกอรี่อะไรเงี้ยก็จะเข้ามาทักทายอย่างสุภาพไม่มีพิรุธไม่มีอะไรเลยเว้ยคือเหมือนคนเจอหน้ากันปกติเลยซึ่งมันแบบพอตัวจีเซลรู้เรื่องจีเซลแบบขนลุกมากก็แบบทำไมคนเรามันเออ weird แล้วก็น่ากลัวกันได้ขนาดนี้อะไรจนกลายเป็นว่าหนึ่งในห้าสิบคนนั้นอะพอเขาสืบไปเรื่อยดันไปเจอสิ่งที่มันน่ากลัวเว้ยก็คือมันมีคนหนึ่งที่มีเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ในตัวแล้วทำการวนเวียนมาข่มขืนเธอถึงหกครั้งอะซึ่งในคลิปที่ตำรวจตรวจสอบมันมีบางคลิปที่ตัวโดมินิกบอกว่าให้ถอดถุงยางด้วยแล้วบางครั้งโดมินิกก็บังคับให้คนที่มาข่มขืนแบบว่าให้พูดคำหยาบให้ให้ทำร้ายเธอบ้างให้อะไรบ้างเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยเว้ยทีเนี้ยตำรวจก็ทำการไล่เลียงเรียกผู้ต้องหาแต่ละคนเข้ามาขอปากคำขอปากคำปากคำใช่ไหมผู้ต้องหาส่วนใหญ่มักจะให้การประมาณเดียวกันว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจีเซลถูกวางยาคือเรียกว่าไงเดียคือตัวคนหลายๆคนที่เขาไม่ได้มีเจตนาแบบว่าอยากทำร้ายใครนะเขาก็คิดว่าเนี่ยเป็นเหมือน sex fantasy เว้ยที่ตัวโดมินิกกับจีเซล set up ไว้คือตัวจีเซลจะแกล้งหลับเพื่อให้คนมาทำเป็นเหมือนข่มขืนแล้วตัวสามีก็จะนั่งดูเป็นเหมือนเขาเรียกว่ารสนิยมในการมีเพศสัมพันธ์ของพวกเขาอะไรเงี้ยคือในจำนวนผู้ชายทั้งหมดเจ็ดสิบสองคนเนี่ยมันมีเพียงแค่สามคนเว้ยที่เห็นจีเซลไม่ได้สติและตัดสินใจกลับแต่เจ็ดสิบสองคนเนี่ยไม่มีใครเลยที่คิดจะช่วยตัวจีเซลมันเป็นเรื่องที่แบบเออน่าเศร้านิดนึงอะทีเนี้ยในการสอบปากคำก็ไม่จบแค่นั้นนะบางคนอ่ะมีการเล่าว่าตัวโดมินิกตั้งกฎหกข้อเว้ยในการที่จะมาสามารถมีอะไรกับภรรยาของเธอได้หรือคือจีเซลนะข้อที่หนึ่งคือห้ามสูบบุหรี่ข้อที่สองคือห้ามใช้ after shave หรือน้ำหอมข้อที่สามต้องล้างมือกับน้ำอุ่นก่อนนะเพื่อไม่ให้เวลาแบบมือคนเราเวลามันแบบไปข้างนอกมายุโรปมันเมืองหนาวอะเนาะมาแตะตัวอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เกิดอาการสะดุ้งตื่นได้เพราะว่าเย็นอะไรเงี้ยต้องล้างมือด้วยน้ำอุ่นก่อนทำตัวให้อุ่นก่อนต้องตัดเล็บให้สั้นเพื่อที่ว่าเอ่อจะได้ไม่มีรอยขีดข่วนตามร่างกายอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องจอดรถให้ห่างจากบ้านของพวกเขาเพื่อไม่ให้คนรอบบ้านสงสัยแล้วก็ให้ทำการถอดเสื้อผ้าตั้งแต่ในครัวนะก่อนจะเดินขึ้นไปในห้องนอนเพื่อป้องกันว่าหลังจากมีอะไรเสร็จจะได้ไม่ลืมเสื้อผ้าเนี่ยหลังจากทำได้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยตัวตำรวจก็เรียกโดมินิกเข้ามาสัมภาษณ์เนาะโดมินิกก็รับสารภาพนะว่าตัวเขาเคยวางยาภรรยา และก็เชิญผู้ชายแปลกหน้ามาข่มขืนภรรยาจริงแต่ตัวเขาทำไปโดยไม่ได้หวังเงินนะแต่เพราะว่าเขารู้สึกตื่นเต้นเว้ยและเกิดอารมณ์ทางเพศพอได้เห็นตัวผู้ชายคนอื่นมาข่มขืนภรรยาเขาซึ่งพอลูกๆเขารับรู้เรื่องราวพวกเนี้ยมันทำให้ลูกๆเขาโมโหและโกรธพ่อเขามากเลยเว้ยแล้วก็ตัวภรรยาเขาหรือจีเซลก็ทำการย้ายออกจากบ้านด้วยแล้วก็ฟ้องหย่าทันทีเลยพอจีเซลรับรู้เรื่องราวเนาะก็ให้ลูกๆพาไปตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งหลายแหละกลายเป็นว่าจีเซลอ่ะมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ถึงสี่โรคอ่ะอืมแล้วอย่างที่บอกพอลูกๆรับรู้เรื่องราวก็โกรธมากช็อกมากเนาะกลายเป็นว่าลูกๆอ่ะร้องไห้โฮผิดหวังในตัวพ่อมากเลยเว้ยจากที่เคยบอกว่าครอบครัวเนี่ยคือครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์แบบคู่รักในอุดมคติอ่ะมันพังทลายแบบพุ่งในคืนเดียวที่รับรู้เรื่องราวเนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกคนไม่เรียกว่าโดมินิกว่าพ่อแล้วอะคือแบบมึงมันไอ้แบบโกรธเกลียดและแค้นมากตัวจีเซลอะก็เคยให้สัมภาษณ์อีกว่าตัวเธอหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอมักจะเป็นโรคของผู้หญิงอะโรคทางแบบทางช่องอวัยวะเพศอะไรเงี้ยว่าแบบปวดท้องบ้างหน้ามืดบ้างอ่อนเพลียบ้างซึ่งบางครั้งเธอตื่นมาตอนเช้าเธอจำไม่ได้ซ้ำว่าก่อนนอนเธอทำอะไรไปบ้างมันมีครั้งหนึ่งที่หนักเลยคือตัวเธอไปตัดผมมานะเย็นนั้นเธอไปตัดผมแต่ตื่นเช้ามาเธองงเลยว่าเธอแบบเธอเหวอมากเลยว่าทำไมเธอถึงมีผมทรงใหม่คือเธอลืมเหมือนหลังสี่โมงเย็นเธอลืมเรื่องราวทั้งหมดไปรู้ตัวทีคือเช้าแบบไปตัดผมมาตอนไหนวะซึ่งตัวโดมินิกอ่ะก็เป็นคนรับผิดชอบพาจีเซลอ่ะที่คิดว่าตัวเองมีอาการหลงลืมไปหาหมอด้วยนะแล้วก็นั่งปลอบว่าเธออาจจะเป็นอัลไซเมอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแถมเคยมีหยอกเล่นๆด้วยว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะฉันวางยาเธอนะตัวจีเซลเข้าใจต่อว่าตัวโดมินิกแค่ล้อเล่นเว้ยแต่จริงเหมือนโดมินิกแบบเย้าหยอกกับเหยื่อเพื่อความสนุกของตัวเองอะแล้วเนี่ยจีเซลร้องไห้หนักมากเลยเว้ยเมื่อแบบนั่งทบทวนถึงเรื่องพวกเนี้ยที่มันเคยเกิดขึ้นหลังจากจบเรื่องของไม่ใช่จบเรื่องสิหลังจากเรื่องจีเซลเนี่ยว่าช็อกแล้วนะตัวตำรวจก็ได้ทำการค้นข้อมูลต่อนะว่าโดมินิกเคยทำอะไรไปอีกบ้างก็ไปเจอใน ยู เอส บี เว้ยหลังจากไอ้ สี่พัน ไฟล์นะไปเจอโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งชื่อโฟลเดอร์ว่า allow my daughter วงเล็บ naked ก็คือลูกฉันแก้ผ้าซึ่งมันเป็นโฟลเดอร์รูปถ่ายของลูกสาวสองคนเว้ยเอ้ยไม่ใช่ลูกสาวหนึ่งคนที่พวกที่ที่ที่จีเซลกับโดมินิกก็คือชื่อว่าแคโรไลน์คือมันเป็นรูปของแคโรไลน์อ่ะที่แก้ผ้าในบ้านอ่ะเออตั้งแต่เด็กยันโตคือมันเลยแบบยิ่งช็อกไปอีกว่ามันไม่ได้โรคจิตกับแค่ภรรยาตัวเองมันทำกับลูกตัวเองด้วยซ้ำอะอะไรเงี้ยจนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบสอง แคโรไลน์ได้เขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งชื่อว่า And I Stopped Calling Your Daddy ก็คือและฉันก็หยุดเรียกคุณว่าพ่อซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันมาจากชีวประวัติของเธอที่แบบผิดหวังกับคนเป็นพ่อมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ในหนังสือได้เขียนปิดท้ายว่าเธอจะไม่มีวันให้อภัยผู้ชายคนนี้เด็ดขาด เรื่องราวดำเนินมาถึงการฟ้องในศาลเนาะขึ้นชั้นศาลใช่ไหมเนี่ยคือคดีความเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตกตะลึงทั่วประเทศมากเพราะมันเรื่องใหญ่เรื่องที่ผู้ชายคนหนึ่งจะหา เรื่องที่สามีคนหนึ่งแล้วกันจะหาผู้ชายเจ็ดสิบสองคนมาข่มขืนภรรยาตัวเองเออมันเป็นเรื่องดังเรื่องใหญ่มากกลายเป็นว่าโดมินิกและผู้ต้องหาอีกห้าสิบคนถูกคุมขังต้องขึ้นศาลแบบว่าสู้คดีกันและเมื่อวันที่สองกันยายนสองพันยี่สิบสี่ซึ่งไม่นานมานี้เลยนะที่มันทำให้เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันกลายเป็นไวรัลการไต่สวนพิจารณาคดีก็ได้เริ่มต้นขึ้นเว้ยมันทำให้คดีเนี้ยเมื่อปีสองพันยี่สิบกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งในปีสองพันยี่สิบสี่หรือปีนี้นี่แหละหรือไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละคือตัวจีเซลได้ขึ้นศาลประจันหน้ากับอดีตสามีเว้ยพร้อมกับผู้ต้องหาทุกคนนึกภาพอยู่ในศาลอะผู้หญิงหนึ่งคนต้องสู้กับผู้ชายห้าสิบเอ็ดคนที่เคยข่มขืนตัวเองมันมันมันต้องนับถือใจนะคือจีเซลแข็งแรงมากแข็งแกร่งมากๆและกลายเป็นว่าหลังจีเซลมีแค่ลูกๆสามคนที่คอยอยู่เคียงข้างแม่เว้ยแต่จีเซลก็ใจกล้านะก็คือเปิดหน้าเปิดสื่อแบบเต็มที่เปิดชื่อก็คือต้องการให้คนในสังคมตระหนักรู้ให้มากที่สุดว่าแบบเนี้ยชีวิตของจีเซลมันจบลงละแล้ววันเนี้ยมันไม่ได้สนใจที่จะกู้ศักดิ์ศรีตัวเองนะแต่มันต้องการสู้แล้วก็พูดเพื่อผู้หญิงคนอื่นเพื่อจะไม่ได้ให้ต้องเจอเหมือนเหมือนตัวจีเซลเว้ยจีเซลเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าแม้ภายนอกเธอจะแข็งแรงเหมือนตึกแก่งแต่ข้างในมันคือตึกที่กลายเป็นซากปรักหักพังหมดแล้วเว้ยคือวันที่เธอรู้ความจริงร่างกายเธอมันได้พังทลายหมดแล้วและนั่นแหละตอนเนี้ยอย่างที่บอกนะว่าจีเซลเปิดหน้าเปิดชื่อออกสื่อใช่ปะแต่สื่อของฝรั่งเศสกับเขาเรียกว่าอะไรรายงานข่าวโดยปิดบังชื่อจริงของผู้ต้องหาอีกห้าสิบเอ็ดคนกลายเป็นว่ามีแค่จีเซลคนเดียวเท่านั้นจีเซลโดมินิกที่มีการพูดพูดชื่อจริงออกมาผ่านสื่อเว้ยแต่ผู้ต้องหาอีกห้าสิบเอ็ดคนสื่อกลับพยายามปิดบังแล้วก็ปิดรูปบ้างอะไรบ้างและพยายามจะพูดชื่อนามสมมุติอะประชาชนชาวฝรั่งเศสก็เลยไม่พอใจเว้ยออกมาประท้วงออกมาวิเคราะห์มาโวยวายกันแล้วก็ถึงขั้นมีคนอะขุดรูปขุดหลักฐานอะแล้วมาทำใบใบปลิวแจกในเมืองเลยว่าแบบเนี้ยไอ้ห้าสิบคนนี้แหละที่เป็นคนข่มขืนจีเซลอะไรเงี้ยจนการพิจารณาคดีล่าสุดที่จบลงก็คือพิจารณาคดีเริ่มต้นเมื่อสองกันยายนสองพันยี่สิบสี่ใช่ปะและการพิจารณาคดีทั้งหมดจะเสร็จสิ้นในวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันยี่สิบสี่เดี๋ยวถึงเวลานั้นเรามาอัปเดตกันแต่ทีนี้เรื่องราวมันไม่จบแค่นี้นะพักคดีของโดมินิกและจีเซลไว้ก่อนเรื่องราวของเขาทั้งคู่มันจะไปจบอีกทีนู่นยี่สิบธันวาคมสองพันยี่สิบสี่ไว้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันทีนี้มันมีอีกสองคดีที่ปิดไม่ลงของฝรั่งเศสเว้ยที่เขาเรียกว่าไงเดียหาตัวคนร้ายไม่ได้มาจนถึงปัจจุบันคือหลังจากโดมินิกถูกจับใช่ปะตำรวจก็เริ่มสงสัยในคดีสองคดีเว้ยที่มันไม่เคยปิดลงเลยว่าใครมันจะเป็นคนร้ายได้วะซึ่งตำรวจอะดันมาสงสัยว่าโดมินิกเนี่ยน่าจะเป็นคนร้ายเว้ยโดยคดีที่หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งที่กรุงปารีสนะจะมีคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าโซฟีเว้ยคือโซฟีทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มันมีผู้ชายคนหนึ่งมาติดต่อขอดูอพาร์ตเมนต์ที่ตัวโซฟีเป็นนายหน้าอยู่ใช่ปะตัวโซฟีก็เลยต้องมาพาผู้ชายคนนั้นไปดูอสังหาที่ว่าหรือก็คือคอนโดหรือก็ตามแต่ที่ตัวอพาร์ตเมนต์เนี่ยตัวที่ตัวโซฟีกำลังดูแลอยู่หลังจากจบนัดเนี่ยที่ตัวโซฟีพาผู้ชายคนนั้นไปดูตัวโซฟีถูกพบเป็นศพนอนเปลือยอยู่เว้ยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นั่นแหละที่ตัวเธอพาไปดู ซึ่งก่อนที่เธอจะเป็นศพตำรวจได้ทำการชันสูตรเนาะพบว่าเธอถูกวางยาสลบแล้วก็ข่มขืน ก่อนจะถูกรัดคอด้วยเข็มขัด แล้วก็ปิดชีพด้วยการเอามีดแทงที่หน้าอกเว้ยคุณคุณปะอย่างที่บอกว่าโดมินิกอะเคยทำงานเกี่ยวกับวงการอสังหาริมทรัพย์มาก่อน แล้ววิธีการมันก็คล้ายๆกับที่เธอทำกับจีเซลเลยเว้ยคือวางยาก่อนข่มขืน แต่ตัวโดมินิกยืนกรานเลยว่าตัวเขาอะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี คดีที่สองเกิดขึ้นที่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เหมือนกันที่ปารีสเหมือนเดิมเลย แล้วคดีนี้ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับคดีของโซฟีมากๆเลย คดีนี้เหยื่อชื่อว่าเอสเทล่าคือเอสเทล่าเป็นนายหน้าอสังหาเหมือนกันอายุ สิบเก้า ปีเหมือนกัน แล้วก็มีนัดกับผู้ชายคนหนึ่งที่จะไปดูอพาร์ตเมนต์เหมือนกันด้วย และสาเหตุการตายก็เกิดจากการถูกรัดคอจากด้านหลังเหมือนกันด้วย แล้วก็เหยื่อโดนบังคับให้นอนคว่ำมีความพยายามจะโปะยาสลบเว้ยเพื่อข่มขืน เพราะว่าดูได้จากร่องรอยต่างๆอะไรเงี้ย แต่ตัวเธอแตกต่างจากเคสโซฟีคือว่าตัวเธอหนีรอดมาได้เว้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าตำรวจก็ได้หลักฐานนะว่าเนี่ยมีการเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นพอตำรวจไปเก็บหลักฐาน ก็เจอเลือดที่มันหยดอยู่บนพรมภายในอพาร์ตเมนต์นั้นณปี หนึ่งเก้าเก้าเก้าอ่ะตำรวจเลยได้เก็บ ดี เอ็น เอ เอาไว้เว้ยพอเอามาเปรียบเทียบอ่ะไอ ดี เอ็น เอ จากเลือดนั้นอ่ะเลือดบนพรมอ่ะนะมันดันตรงกับของโดมินิกพอดีเว้ยซึ่งมันเรียกว่าอะไรยอมต้องรับสารภาพเพราะว่ามันจำนวนต่อหลักฐานอะกลายเป็นว่าหนึ่งในสองเคสอะที่ปิดไม่ลงมันดันมีเคสหนึ่งเป็นของโดมินิกแล้ววิธีการดันคล้ายกับเคสหนึ่งที่ชื่อว่าโซฟีคนเลยเชื่อว่าจริงๆแล้วโดมินิกก็น่าจะเป็นฆาตกรคนที่สังหารโซฟีนั่นแหละจบครับ